ไปจะให้
ลูกอ่ะอยากถ่ายภาพคู่กับพญาซ่านเนี่ยพญาปากเตะมาถ่ายภาพคู่กับเมียดู
โอ้โห
เดี๋ยวคนออกมาโวยไว้
ตกปลา ภูผา ลาบูบู ลงมานี่เร็ว ลงมานี่เร็ว นี่ลงมา ปีนลงมาเลย มาเร็ว
ปลาเสือบ่
ตัวใหญ่บ่
ไปนะ
ไหน
ไปได้เงี้ยยาว
ปลาขาวบ่
ไม่
เออ
ไปยัง ปลาเขื่อนเนาะ
ครับ เออปลาไล่คือหมาไล่เนาะ
ปลาตัว ปลาตัวไล่ปะ
ภูผาเมียมาดูปลาเร็ว มาดู มาดูปลาเร็ว
นี่มันย่างไปได้
ไอ้บน
ครับ
ไปไล่
อืม
หลายปลาไล่
กินได้บ่บ่ได้อะ
ได้
ปลากระเดิด ถ่ายไปให้แม่ใหญ่ลำไย
ไม่มา
เออ ให้เราลง YouTube
มาถ่ายภาพมูจะภาพเนี้ย
เดี๋ยวเด้อขึ้นไปยาก <laughs> ถ่ายไปก่อนครับ เดี๋ยวไป
หรือว่าคนหนึ่งยืนอยู่ทางเดิน
มีลงมาถ่ายพี่
ถ่ายอยู่ละ
มา
เขาไปนั่ง แล้วผู้หา ไปให้ลูกไปโอ้ย
มาแล้ว สปีดโบ๊ท